สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง มื้อนี้พิกัดลุงอ้วนอยู่ทางพี่ละตั้งบ้านแบง บ้านแบงตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย มื้อนี้ลุงอ้วนมา ยาม FC ทางบ้านแบงพี่น้อง พ่อใหญ่อบต เพิ่นว่ามาเปิดราคาขายควายงามให้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พูดเป็นไรควายมายืนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่าควายเพิ่นฮู้ฮู้ว่าซั่น ฮะ <laughs> เพิ่นว่าควายเป็นเกียกขี้ตม ควายงามเกียกขี้ตม เป็นไรควายมาล้างน้ำก่อนว่าซั่น จังสิโฆษณาเปิดราคาขายว่าซั่น เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย พ่อใหญ่อบต ทางบ้านแบง ที่เพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย มีลุงอ้วนเดินทางมา พี่ละ ไกลเติบอยู่ ทางบ้านแบงปัจจุบันฮอดมาถึงเพิ่นเมื่อใดก็บ่ได้มา หอยเราสิตอนกล้วยไปทางไหนเราบ้านนี่ให้ละพะยายสิลงไสล่ะ โอ้มันตื่นเสียงลูกอ้วนหรอบ่รอบบ้านนี่ โอ้เขาพันอยากนอน เขาไปอยากนอนเขาไป <laughs> เอาบ่เบียงดอกบ่ล่างก็บ่เบียงดอกพ่อใหญ่ งามมือเอาดอกบ่ล่างก็บ่เบียงดอก โอ้ยทางก็คอกก็จะมาจินอีพ่อเอ้ย ใส่ละยาสิเพิ่นกินน่ะ โอ้ย <laughs> อาหารที่ อาหารที่กว้างขวางอันนั้น กล้วยเพิ่นกัน ก็อ้วนซะแล้วพ่อใหญ่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่อบตทั้งบ้านแบงพี่น้องเอ้ย บ้านแบงหนองหลวงนี่เนาะตำบลหนองหลวงนี่พ่อใหญ่เนาะ
ครับผม
หนองหลวงเฝ้าไร่ โอ้ย สี่ตัวเดียวบ่พ่อใหญ่กล้วยคือหาสี่
สี่ตัว
โอ้ยเพิ่นว่าเสียวควายมาเลี้ยงมาล้างน้ำพี่น้องเอ้ยมาล้างน้ำท่าน
ซื้อมาแต่แพงๆพุ่นละ
ฮะ
2-3 ปีแล้วบ่
เลี้ยงจะได้มาเลี้ยงอ้วนครับแต่ควายบัดนี้
ใครยังเรื่อง
เพิ่นสิไปไสละบัดนี้
เขาคอกมันนั่นแหละห่วงนอน
เออเฮาสินำไปจั่งใดละบัดนี้
นำเขามาทายเพ่ปีแล้ว
ย่างทางคุณได้บ่
ได้
ทางเก่าพุ่น
ทางคุณก็ได้มานี่ก็ได้
เพิ่นแล่นต่ำตัว
เออบ่ย่างคุณก็ได้
ไปให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งควายงามพ่อใหญ่อบตพี่น้องเอ้ยแล้วว่าสิเปิดราคาขายเพิ่นแล้วว่าเป็นไรอุตส่าห์เป็นไรมาล้างน้ำให้เบิ่งแล้วอันไรมาลงสาเนี่ยมันสิหนาวตัวแต่เช้าอยู่เนาะบ่นอนเสยเอ้หม่องคอกหม่องฟาร์มเพิ่นก็ได้ คอกหม่องฟาร์มเพิ่นอยู่ ควายเงินแสนบ่ท่านเพิ่นว่าอ้วนก็เลยมานำมาเบิ่งพอไปตะขายได้บ่ท่านแต่จะเครื่องจะกลางบ่ท่านเพิ่นว่า <laughs> โอ้เอ้าพ่อใหญ่เด็กพอคุ้มฝูงใส่มาใส่บ้านเอา
พอคุ้มฝูง
มีแต่ควายแม่ตัวนี่
มีแต่แม่เบิด
ก็เขาควักตะเว้นในบ้านเพิ่นจะอยู่ให้บ่ล่ะนี่
โอ้มันเคยนอนเว้น
ว่า
มันเขาเองนอนน้ำเองเขาเองอยากยางออกมากินเอง
พ่อใหญ่ซื้อมาจากปีแล้วนี่
ว่ามัน4 ปีที่บอกปีแพงๆซื้อมาน่ะ
แต่มันยังแพงอยู่พุ่นอ่ะ
ซื้อแพงๆเลยเป็นยังวะแต่ว่ามันซื้อมาแล้วก็ราคาตกขายบ่ได้แล้วบัดนี้
พ่อใหญ่มายืนพี่มันยัดตื่นผมเห็นมันเห็นเจ้าของเนี่ย
บ่
เรียกว่า4 ปีแล้วเตี้ย
3 ปีบ่นี่บอกปีขี้หนึ่งปีแพงๆ
เออซื้อมาที่แรกจักตัวนี่
ซื้อมาสองแม่มันมาออกลูกอยู่น้ำนี่ล่ะ
โอ้เขาก็ได้ลูกสองตัว
ครับแม่นั่นซื้อมาม่านแม่นั่นน่ะได้4 เดือน
โอ้นี่ว่าตัวเพิ่นม่านมา
ม่านนั่นน่ะลูก
แม่ใหญ่น่ะ
บ้านแม่นี่ได้2 ปี
โอ้ <laughs> กล้วยเกียกกี่ต้มพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แล้วว่าสิเอามาล้างน้ำให้เบิ่งว่าซั่นเอากล้วยมันก็ธรรมดามันก็ต้องนอนต้มเนาะพ่อใหญ่ซื้อมาหลายปานใดนี่
บ้านเนี่ย
แม่เดียวคุ้ม
แม่
ท้องมันนี่
แม่นี่แม่สี่ม่านลูก4 เดือนเนี่ยซื้อมา250,000
250,000
250,000 ตัวเดียวนะ
250,000 205,000
250,000
250,000 บาท
ครับ
แม่เดียว
แม่เดียว
ท้อง 4 เดือน โอ้ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ อบต. เราซื้อแต่สมัย ว่าเป็นสมัยระหว่าง 3 ปีขึ้นหลังอะนะ
แม่นั่นซื้อมาได้ 2 เดือน
โอ้ แม่นั่นม่าน 2 เดือน
บ่ทันม่าน ซื้อมาอายุเราได้ 2 เดือน ซื้อมา 350,000 ตัวเดียวนั่น ตัวเดียว ซื้อมา 350,000 ซื้อมาตั้งแต่ไอ้ฟาร์มอายุไอ้นครพนม
แม่น พ่อใหญ่คือทุ่มเทคักแท้
แต่ว่าบัดนี้ซื้อมาแล้วราคาตกปุ๊บขายบ่ได้
อันแม่เดียวเนี่ยพ่อใหญ่ซื้อมาได้ 2 ปีบ่ มันซื้อมา อายุ 2 ปีบ่
อายุ 2 ปี
อายุ 2 ปี 2 ปีก็สิบ่ส่ำนางนี่บ่
ก็ใหญ่กว่านี้ เราสูงงามเด้
โอ้ เราสูง
ครับ
อายุ 2 ปีซื้อมา
ก็สูง 40
300,000
42 แล้วสูง
บ่ 300,000 บ่พ่อใหญ่
ซื้อมา 350,000
ยังมีหาอีก
ยังมีหาอีก
ได้ โอ้ พ่อใหญ่คือตามกระแสก็แต่พ่อใหญ่
เอ้า กระแสดังๆ บ้านเจ้าของไอ้เคยเล่น อบต. อยู่กันเลยว่าเศร้าบัดนี้ก็มา
โอ้
มากระแสควาย หาเลี้ยงควายเล่นกันนะว่าซั่นดอก
ตะกี้เป็นอันสมาชิก อบต. อยู่
ครับ อบต. 18 ปี
สู่มื้อก็เลยเซาเป็น อบต. ก็เลี้ยงควายกันนะติ
เอา มันเฒ่าแล้วเด้ มันก็อยากขี้คร้าน
โอ้ ก็เลยซื้อควายงามมาเลี้ยงกันตามกระแสกำลังแล่น
กระแสกำลังแล่น ซื้อมาช่วงนั้นก็เอามา ซื้อมาขายไปนั่นน่ะ ได้ขายควาย 22 ตัวอยู่
โอ้ แต่ว่าตัวนี้พันขายออก
สองตัวสุดท้ายเนี่ยเอามารุ่น
เอาสองตัวนี่
ครับ บัดเดี๋ยวมาขายนั่นล่ะ
หมายมันขายบ่ได้บัดนี้
ขายบ่ได้
ควายแล่นลุยเบิดลงบัดนี้
ควายลงก็เลยติดมืออยู่นี่แล้ว ก็เลยได้เลี้ยงอยู่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย วันซ้อนตัวนี้ตัวเดียวนี่ 350,000 ว่าซั่น
350,000
อายุ 2 ปีซื้อมาน่ะ เพิ่นหัวก็ได้ลูกใครเนี่ย
หัวก็ได้ลูกให้ออกมาเนี่ย ลูกกัน
<laughs> ลูก
ช้างอุดร
พากันไปเกียกตมมาใส่เนาะบัดนี้ อันนี้
ลูกช้างอุดรเนี่ยตัวน้อย
ช้างบ่เนี่ย
ครับ ลูกช้าง ตัวนี้ฉลามชล
อันนี้ฉลามชล
ครับ มีใบมีหลอด
โอ้ยเนาะ
ตัวนี้โค้มโตเลย ช้างอุดร
อันนี้ช้างอุดรโค้มโต
โค้มโต แต่ว่าไอ้หลานอัน ลูกกันช้างอุดร
อ๋อ ลูกหลาน
ลูกชายช้างอุดร
เป็นหลานช้างอุดรวันเถาะ
เป็นหลานช้างอุดร
แต่นางอันนี้นี่ อันนี้ฉลามชล
นี่ฉลามชล
โอ้ เพิ่นสูงหลายปานใดดอกพ่อใหญ่แม่นั่น
แม่นั่นสิว่าไอ้
แม่ถือผ้าออกมา นี่ลูกเพิ่น
แม่นี่ 45 ว่าไปดอกเด่น
ตัวนี้สูง 145 บ่
เออ แม่นาง แม่ลูก
แม่บัก 350,000 เนี่ย
350,000
โอ้ เบิ่งควาย 350,000 พี่น้องเอ้ย สูง 145 อายุหลายปานใดลูกแรกบ่นี่
เฮ้ย อายุลูกแรกนี่ก็สิประมาณอยู่ 3 เดือนกว่า
ๆ เพิ่นได้หัวก็ได้ลูกแรกบ่สนุก
หัวก็ได้ลูกแรก
โอ้
แต่ว่าแม่นี่ลูกที่สองของเรา
อันนี้ลูกสอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สามอยู่ในท้อง
ผสมแล้ว
ผสมม่านก็สิออกแล้ว
โอ้ผสมยังไงครับนี่
สมไปลูกกับร้านอีหยังน่ะ พ่อเพิ่นนั่นน่ะ อายุอีหยังก็อายุอันทางอุดรอีหยังก็อายุอัน
มันหลายโพด
มันหลายโพด
<laughs> โอ้ย
มีแต่สายพันธุ์ล่ะ
อ่อนซ่อนกล้วยราคาแพงเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
บานนี้ราคามันตกวูบลงมาเนี่ยเฮ็ดจังได๋พ่อใหญ่จะขายออกอยู่ซะบ่เปิดราคาขายซั่นบ่
มีผู้สนใจก็ปล่อยไป มาคุยกันเอาจะสิเฮ็ดจังได
เออบ่อันผู้ที่เปิดราคาขายเปิดหลายบ่ได้บัดนี้
คันสิเปิด
ในใจ
ในใจ
ครับ
ว่าสิอ่านเอาทุนบ่ได้ดอก
มันบ่ได้ดอกจังไดก็บ่ได้
แต่ว่าผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงก็ติดต่อมาก็ฝากเบอร์ไว้
เออสิฝากเบอร์ไว้
ครับ
แต่ว่ากล้วยมีตระกูลอยู่
กล้วยมีตระกูล
แข้งขาโอ้เอิกบักพร้าวเพิ่นเนาะ
ครับ
มันบ่เห็น
มันบ่แม่นกล้วยบ้านๆบ่แม่นกล้วยไอ้
ครับกล้วยพัฒนาสายพันธุ์แล้ว
พัฒนาสายพันธุ์แล้ว มันบ่แม่นกล้วยปลากระแยงน้ำบ้านเฮาเด้
ครับ
เออกล้วยออกจากฟาร์มมี
เพิ่นอันเกียร์ขี้ตมเลยบ่รู้จักว่าอันหยังก็อันตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
<laughs> มีครบเบิดบ่
ครบเบิด
เอิกร่องเอิกหยังก็
สามอ่องสาม
สามอ่องสองอ่องบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำครบเบิด
อืม
ตัวน้อยๆให้ครบคักน่ะ
เฮ้ย
เนี่ยตัวน้อยๆนี่เนี่ยคักนี่ชัดเจนคักนี่มันเกียร์ขี้ตมเลยบ่เห็นอิหยังมัน
อันพ่อใหญ่อบตแล้วว่าสิล้างให้เบิ่งอยู่พ่อใหญ่ว่าหั่นนั่นพี่น้องเอ้ยว่าหั่น
เอาลงสาเพิ่นบ่ลงเพิ่นลงว่าได้บอกไว้
เสียบ้านล้างขี้ตมห้วยออกให้เบิ่งคักเสียเปิดราคาขายว่าซั่นห้วยบ่ยอม <laughs> บ่ยอมล้างน้ำ
ผู้ใดสนใจ
เออ
ก็มาเบิ่งเอาคุยกันเอา
เอาพ่อใหญ่ก็เว้าราคาพัดๆไว้พี่น้องเพิ่นฟังนี่ไหมล่ะ
ราคาติราคามันก็บ่ได้ยากเด้อันคู่แม่ใหญ่มันสิได้อัน10ได้10ได้แสนนี่หยังให้บ่แค่คุยกันเอาแสนนี่
ครับ เฮ้ย
นี่เนี่ยคู่นี่
ห้องแสนไว้บ่
ประมาณอยู่130,000นี่ล่ะนี่แม่กับลูกนี่
แม่กับลูก
ตัวสามเนี่ย
แม่กับลูก
ครับมันสิได้บ่นี่
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามนี่
เนี่ยคู่เนี่ย
ครับ
ซื้อมา250,000แต่อยู่ในท้องหมดน่ะ
สอง
แม่เดียว
ท้องแถมสองตัว
<laughs>
เออแต่ที่พันอยู่น้อยๆเนี่ยแสนน้อยๆเนี่ย มีผู้สนใจเอาไปเลี้ยงบ่นี่
เออความสูงมันประมาณ145ติแม่เพิ่นน่ะ
แม่เพิ่นน่ะตัวนี้145ตัวนั้น142นู่น
ตัวนั้น142
ครับแม่นี่มันนั่น
ร้อย
นมยังว่าซั่นก็อ้วนไข่ยังเรื่องขึ้นแล้วนั่น
แม่นั้น140บวก
ครับ
แม่นี่145
45
45บวกบวกอยู่
45ยังมีบวกกันอีก
อืม อันแม่นี่ได้ป่ะนี่
บ่ได้วัดเป็นปีอยู่เด้
พ่อใหญ่
ไปอีกแล้ว
แม่ลูกนี่เด้คู่อันนี่เด้
แม่นี่ก็สิแสนหน่อยๆไปสิตัวนี่
โอ้ สรุปแล้วคือแม่ละ
แล้วนี่พาดยักแสนหามันก็สิได้บ่นี่
คมละแสนกว่า
ครบละแสนกว่าหนึงนี่
อันมันเพิ่นท้องให้บ่นี่แม่นี่
แม่นี่ก็สิเป็นสัตว์แล้วก็กำลัง
โอ้บ้านผสมบ้านทับไว้
ผสมแต่ว่าลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นน้อยๆอยู่ลูกเพิ่นจักเดือนแล้ว
หัวตะขึ้นได้รอบเดียวคันมันขึ้นวันที่ 8ที่มาเนี่ยก็เอาผสมแล้วว่ะ
โอ้ลูกเพิ่นได้พ่อ3-4 เดือนไป
ไป3 เดือน
3 เดือน
ประมาณ3 เดือนนี่ล่ะ
หลานสร้าง แม่นบ่
ร้านสร้าง
หลานสร้างอุดร
โคบตัว
แต่ว่าเพิ่นน่ะสลามส้น
ฉลามส้น
ในท้องเลยบัดนี้
อยู่ในท้องก็ว่าบังอีหยังอยู่ไอ้บ้านเชียง
อ๋อ
บ้านอีหยังอันตัวดังๆอันพอพันธุ์ลูกตัวนั้นล่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปโค้มตัว <laughs> โค้มตัว
ครับ
เออโค้มตัวแม่นั่น
ครับ
บ่ได้5-6 เดือนแล้วบ่เพิ่น
สรุปแล้วนี่
ซื้อสองได้สาม
เสียได้ทุนได้กำไรมันบ่ได้ดอก
บ่ว่าบ่ได้อย่าไปถามอย่าไปถามหา
อย่าคิดเด้
อย่าไปคิด
เออ
กล้วยอยู่ซ้ำนี่
ซื้อมาต้องว่า
แต่ว่าคันมันขายในราคาที่ว่านี่ก็มันเขาจะเอาไปเลี้ยง
ครับ ผู้เอาไปเลี้ยงผู้มักเลี้ยงมันต่อไป
ผู้มักเลี้ยงเอาไปต่อ
ผู้มักเลี้ยงผู้อนุรักษ์พี่น้องเอ้ยผู้คิดว่าว่าอยากเลี้ยงมัน
เออซ้ำมันถือ
ครับคิดว่าอยากเลี้ยงควายสายพัฒนา
เออ
พ่อใหญ่อบตทั้งบันแบงแล้วทับผสมไว้ให้คมหนึ่งแล้วซื้อสองได้สาม
ซื้อสอง
แม่นี่ก็สิขึ้นอย่างแล้ว
เออแม่นี่ก็
สิพร้อมผสมมาละ
พร้อมผสมแล้วนี่เพิ่นขึ้นแล้ว
ลูกเพิ่นได้3 เดือน
ก็สิเอามักตัวใดก็เอาไว้ใส่เอาหรือสิมักคมตัว
ลุงอ้วนมาว่าจังหวะพอดีลูกควายเพิ่นนอนโตมพี่น้องไง <laughs> เราอยากล้าง <laughs> เราอยากเอาลงน้ำล้างให้เบิ่งนี่ดอกเพิ่นควายเพิ่นบ่ลงบาดนี่
แต่ว่าข้างหลังแต่เบิ่งเราใครอีกหนึ่งบ่มีลูกเด้
ฮะ
คักบ่เบิ่งแม่กับลูก
อืมโอ้สรุปแล้วพ่อใหญ่นี่ห้องผ่านไว้คมละแสนแสนหน่อยๆบ่แสนหลาย
แสนหน่อยๆบ่
แต่ว่าซื้อมาซื้อคมละ300,000พุ่นบาดนี่
บ่
บ่เป็นโคมซ้ำบ่เป็นโคมซ้ำ
ซื้อมาแต่ละตัว
เออ
ลูกมันสองตัวนี่มันมาออกอยู่นี่เด้
ออกอยู่นี่เบิด
ครับเพราะว่า
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ใจข้างนอกซื้อควายว่าตัวละ300,000วันนี้ไหม
สมัย
สมัยกำลังอยากกำลังแลน
ครับ ราคานี่ราคาปลายแถวนี่
ว่าเป็นเขาเห็นนั่นพ่อใหญ่อบตซื้อเขาละขายให้บ่เนาะ
แต่ว่าไอ้คนแถวของไรเฮานี่บ่ใครมีคนเล่นกล้วยงาม
ครับ
บ่ซื้อควายงามมา พัฒนามานั่น
เอามื้อนี้ ลุงอ้วนมาเปิดราคาขายควายให้พ่อใหญ่อบตทั้งบ้านแบงเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นอดีตอบตแล้วเป็นผู้นำหมู่บ้านอยู่หลายปีหลายสมัยอยู่ เพิ่นเปลี่ยนใจเห็นควายกำลังแพงช่วงหว่าง 2-3 ปีขึ้นหลังอะนะ เพิ่นไปหาแล่นซื้อควายงามมาสิมาเลี้ยงว่าซั่น ไว้แต่ซื้อมาก็ราคาควายก็ตกบาดนี้ ติดมืออยู่นี่พี่น้องเอ้ย ลงทุนไปกันเกือบ 600,000 พุ่นน่ะ 500,000 กว่าบาท เนี่ย ควายสองตัวเนี่ยมันมาออกลูกนำนี่ ตัวละตัวเนี่ย แม่นี่ก็ได้ตัวหนึ่งแม่นั่นก็ได้ตัวหนึ่ง บาดมันสิเปิดราคาขายเนี่ยโคมละแสนกว่าบาท โอ้ เอา ผู้ใดมีทุนมีฮ้อนพี่น้องเอ้ย มีที่มีทางสำหรับผู้อยากเลี้ยงเด้อ
เอาไปพัฒนา
เออ เราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นให้แล้วล่ะ ไม่ต้อง 140 กว่าพุ่น
บ่แม่นหรอก เจ้าของก็เฒ่าแล้วก็เมื่อย
เออ เมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อยแล้ว
อยากปลูกไว้ท้ายเพิ่นเบิ่งเลยก็บ่เอิดเนี่ย
เออ แต่ว่าหญ้าเรานี่ปลูกไว้หลายโพด
เออ
บอกลุงอ้วนเอาเครื่องมา เอารถมาใส่เอานำบ่ซั่นก็บ่ได้เอามาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
มาไกลหลงทาง ถามทางมาสุดทางเอารถ
คันผู้ใดสิมาเอาควายหั่น อันเอารถมาใส่เอาหญ้าพร้อม
เออ แล้วว่ากันมาเอาควายนี่แถมหญ้าพร้อม
เอาไปปลูกไว้ให้มันกิน
เอาพ่อใหญ่บอกเบอร์เด้อพ่อใหญ่
บอกเบอร์โทรบ่
เอาครับผม บอกเบอร์เด้อ เจ้าพี่น้องโทรมาถามเด้ พิกัดอยู่บ้านแบงเด้อพี่น้องเอ้ย โทรมาถามหลวงพ่อใหญ่สมจิต
090
090
134
134
2077
2077
ครับผม
พ่อใหญ่สมจิต อบต. เก่าทั้งบ้านแบงพี่น้อง ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนเดินทางมาเปิดราคาขายควาย
งัวก็มี
เออ งัวก็มี แต่ว่ามื้อนี้เปิดแต่ควาย
เปิดแต่ควาย
<laughs> ควายเกียกตมบ่ได้ล้างขี้ตมออก
ผู้ใดอยากได้งัวก็มีอยู่
เออ ครับ
มีห้าตัว
มีห้าตัว
ปล่อยเบิด
ปล่อยเบิดคือกัน
ปล่อยเบิดคือกัน งัวเถิกน้อยพี่
นี่สิเบิ่งงัวนำบ่
ไปแวะมึงงัวนำก็ได้
เอา คลิปนี้ก็สำหรับคลิปเปิดราคาขายควายก็ควายงามของพ่อใหญ่ก็สิส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลุงอ้วนสิเปิดราคาขายงัวแล้วก่อน ผู้ใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์ที่ลุงอ้วนถามลงหั่นละ แล้วก็สิลงใต้คลิปให้ดอก พี่ละพิกัดทั้งบ้านแบงพี่น้องเอ้ย ตำบลหนองหลวง เฝ้าไร่ หนองคาย สำหรับผู้มักเลี้ยงควายงามสายพัฒนาพี่น้อง เราว่าบ่คิดว่าสิได้ทุนได้กำไรดอก ขายขาดทุนยังไง ขาดอย่างเดียว ขายเบิดอยู่นี่สี่ตัวก็บ่ได้พอเครื่องทุน <laughs> เอาเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ไอ้คนทำงานคนใส่แรงงานว่าสิในประเทศต่างประเทศ ให้โชคมันๆ พี่น้องเอ้ย หาเงินหาคำก็ได้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับโชคดีโชคดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม